หลับสบายบ้าเมื่อเช้า
ไม่สบายเลย
เมื่อคืนดิ <laughs> กำลังไปไหนกันเราวันนี้พิษณุโลก ตอนนี้อยู่พิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวไปหาน้องไปรับน้องมนต์แล้วน้องมนต์จะพาพี่นัดไปรดน้ำมนต์กับพระอาจารย์ที่วัด จำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าเราออกไปรับน้องมนต์กันก่อน วันนี้ดูหน้าไม่ค่อยแซ่บเลยจ้ะ
ไม่ได้ทาลิป
ไม่ทาอะไรอ๋อเดี๋ยวไปวัดต้องสำรวมก่อนใช่ไหม
ไม่เกี่ยวผมก็ถอดแมสไม่ได้อยู่ดีป่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปแวะทานอเมซอนกันก่อนนะคะ เพราะว่าน้องโพหิวข้าว กินไม่ได้กินข้าวเช้าโรงแรมนะ เดี๋ยวไปรดน้ำมนต์ไม่ทัน
ปวดหัวด้วย
ปวดหัวด้วยทำไมอ่ะ
โอ้โหกว่าจะได้หลับกี่โมง
ห้องข้างๆเปิดทีวีเสียงดังมาก
เปิดทีวีดังมากมันก็คุยกันแล้วเหมือนแบบ เหมือนหัวชนหัวหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้อะ ห้องนอนอะคือแบบ เขาคุยกันก็ได้ยินเสียงทีวีก็ได้ยินพี่นัดหลับสบาย
อ๋อ อืม พี่นัทโดนยาเข้าไปพี่นัทน็อกอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำมนต์นะคะ เราก็ต้องทำการถอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาติดตัวอยู่ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอโดนน้ำมนต์แล้วจะแบบ แบบบางคนเขาก็ถือเนอะแบบเดี๋ยวจะหายขลังอะไรประมาณนี้นะฮะ คนที่เขาทำดอกอัญชันขายจริงๆต้องปลูกกันซุ้มอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องตากอย่างเงี้ย ถ่ายไปให้คุณนายแจะดูดู
ฮัลโหลค่ะ
นี่วิธีการตากนะว่าแจะ
ค่ะสี่ห้าหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็น อยู่ ไม่ไม่ไม่ซอยสิบเอ็ดค่ะ
มีใครตามไปเที่ยวด้วยดูดู
บ้านที่มีประตูรั้วสีน้ำตาลสองอันติดกัน
ตาเอ๋สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
เกลี่ยแป้งไม่ค่อยทั่วเลยนะ หน้าเหมือนจูออนเลย <laughs> เดินทางมาถึงวัด วัดเมมสุวรรณารามแล้วนะคะ
เมมสุวรรณาราม
ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าหลวงพ่อกลับมาจากกิจนิมนต์หรือยังนะคะ ลงไปดูบรรยากาศในวัดกัน จ้า ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทำบุญได้นะคะ วัดเมมสุวรรณารามเนาะ นี่ ในการสร้างอุโบสถนะทรงสไตล์คล้ายๆล้านนานะคะ อู้ผู้พามา นั่งรอหลวงพ่อ หลวงพ่อไปทำกิจนิมนต์ช่วงเช้ายังไม่มา
ลงกลับ
กำลังกลับนะคะ ร่มรื่นมีน้ำโดดเล่นได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
มีนะ
พ่อให้อาหารปลา ปลาอะไรนะ ปลาอะไรคะรู้ไหม มองไม่เห็นเลย
ปลาดุกปลามันมันแสงมัน
มีหางแดงๆด้วย อ๋อ โค้ดอวกาศ <laughs> ดูวอลเล่ได้ทุกที่ทุกเวลา
แต่มันชอบเลยนะ
เราชอบนะดู
บางทีเปิดเปิดไปดู เปิดไปจังดูก็ดูเออ
อืมก็อันเนี้ยมันเลื่อนผ่านเจอก็ดูถ้าไม่เจอ
ใช่
อืม
ก็ไม่ขวนขวายที่จะหาไง
อืม จ้า
เหมือน เหมือนอย่างของเจ๊อะเจ๊แข่งหกโมงอะตื่นไม่ไหวก็ไม่ดู
อืม เออ ก็เป็น
อ่า
ถ้ามันมีย้อนให้ดูก็ดูเออถ้าเปิดมา
อืม
ก็จะดู
เลยรดน้ำมนต์สมใจและอยากแล้วสบายใจไหม
ก็ ก็ดีก็ดี มีมีความคิดดีๆว่า
อืม
เออ ที่ท่านทักก็ตรงหลายอย่างแหละ บางทีพี่เป็นคน เรียกอะไรอ่ะ ชอบพูดเล่นปากไวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเชื่อไหมที่เสี่ยงเซียมซีสามที่กับที่หลวงพ่อดูให้วันเนี้ย
ตรงเป๊ะ
พูดเหมือนกันหมดเลย เรื่องพูดพูดดีแต่กลายเป็นร้ายนี่แหละ เพราะว่า
อีกหกร้อยเมตร
อืม
ต้องระวังคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ต้องพยายามเปลี่ยน
ช่วงนี้เงียบไว้ก่อนปิดปากไว้ก่อนไม่ต้องพูดดีที่สุด
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายเงียบๆเลยนะ
เพราะว่า ไม่เพราะว่าถึงจะพูดดีคนก็คิดว่าเป็นร้ายอยู่ดีอ่ะ
ได้ โอเค เราไปทานข้าวกันตอนนี้คุณพี่จิ๋วนั่งรออยู่ที่ร้านอาหาร น่าจะน่าจะ เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว
มารีก็หิวจนปวดท้องแล้วเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ใช่ ไปเดี๋ยวโทรบอกพี่จิ๋วเลยสั่งอะไรมาบ้าง
ไม่ต้อง นี่ไง
มีที่จอดไหมหรือว่าต้องจอด
แต่เราจะจอดตรงไหน เขาจอด
เขามีลานจอดนี่ไงร้านขนมจีน ก็คือเกรงใจพี่จิ๋วมากนะคะ เลทเกือบชั่วโมง
อืม
<laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะแบบว่าจัดเต็มขนาดนี้
เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ไว้ในรถก่อนนะ
ร่มรื่นร่มรื่นอ่ะถือหน่อยไปค่ะมารี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนโบราณพามากินร้านโบราณ <laughs> มาเยี่ยมพี่จิ๋วที่พิษณุโลกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะงำอร่อยปะอืมหิวแหละ ดูออก <sighs> ร้อน กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาป๊าป๊าในป่าใหญ่กันนะคะ หนูว่าหนูพี่จะพาหลงไหม
หนูว่าหลง
เฮ้ยอาจจะไม่หลงก็ได้นะ
เพราะป๊าไม่ได้ส่งโลปกติมาให้อ่ะ
ป๊าส่งเป็นแบบละติจูดลองติจูดมาให้ต้องไปหาวิธีหาก่อน ฝรั่งชอบอยู่ในป่า ไปไหนกันก็ยังไม่รู้นะ
อืม
อันเนี้ยตรงไปหรือเปล่าวะ
เขาบอกเลี้ยวซ้ายไม่ใช่หรอตรงไปไหนอะนะ
เลี้ยวเข้าหมู่บ้านนะเป็นไงพ่อผมสุดปะ วิ่งจากถนนดีจนจะเป็นไม่เป็นถนนแล้วนะคะตอนนี้ ก็ยังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนนะ โอ้โหนี่มารีกำลังหลับสบายขอโทษนะที่กลับรถเลยตื่นอ่ะ ก็มันหลงอ่ะ นะ หลังมารับแล้ว เอฟ ซี โอ้โหทำไมมันไกลจังเลย
ไม่ไกลเลย
ไม่ไกลเลยหาไม่เจอหลงยูเทิร์นด้วย
เหรอ
มารีตื่นเต้นไหม <laughs> กว่าจะหาเจอ
ไม่ตื่นเต้นอะน้ำมันเต็มถังก็โอเค
ไป น้ำมันเต็มถังมารีโอเคหลับสบายอันนี้กำลังจะเดินไปซื้อน้ำแข็งกันนะคะเพราะว่าร้อนมากค่ะร้อนมากแม่ ดูบรรยากาศรอบๆอยู่ในร่มก็เย็นเนี่ย
มันอยู่ในร่มก็
พออยู่ในร่มก็ลมเย็นเพราะว่าตรงนู้นเป็นเป็นเขื่อน ในนี้ก็เป็นหมู่บ้านเนาะมีบ้านคนส่วนใหญ่ปลูกมะม่วง ทำไร่มะม่วงกันซะเยอะ ไอ้เราก็ขับมาเหอะ จำไม่ได้พอลาดทางใหม่ ว่าแต่ร้านไหนก่อน
สามมือ
นี่เหรอ นะคะบรรยากาศดินพิษณุโลกของแท้ อ๋อนี่มีร้านค้ากินไอติมคนเรา
ก็มันร้อน
น่ากินอ่ะกินมั่งได้ไหมกินอะไรได้มั่ง
ไม่รู้นะ
น่าเดี๋ยวไปกินน้ำแดงดีกว่า
หอบอะไร
น้ำแข็งร้อน
อืม
ไม่ดูเดี๋ยวฟ้าไปเอาเรือมาจากอุโมงค์
เอาเดี๋ยวมาลงบ่อนี่เหรอ
ใช่
ลงเขื่อน
มีเขื่อนมีลำเล็กอันนี้ป๊าป๊านั่งแล้วจม
อืม ลมเย็นอ่ะ
เรียกเลยว่าถ้าไม่มีน้ำพอ
บ้านพี่นัทบ้านป้าพี่นัท อยู่ติดเขื่อนเลย บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย เมื่อกี้ป้าบอกว่าไปดูได้นะปู วิวสวย สวยจริงอะไรจริง อืมบ้านป้า มะลิเต็มเลยจ้าออกดอกเพียบ แต่ทำไมบ้านมะลิ มะลิมีแต่ใบมะลิไม่มีดอก อันนี้ป้าก็ปลูกใส่กระถางนะ ดูแบบว่า สมบูรณ์มากเลยอะ ทุกคนใครรู้จักต้นนี้บ้าง มันมีแต่ลูกมันไม่มีใบเลย แล้วป้าบอกว่า เมื่อมันจอดรถใต้ต้นไม่ได้เพราะว่าลูกมันร่วงเหมือนลูกมันจะแข็งอะไรเงี้ย แล้วก็เมื่อก่อนมีเต็นท์อยู่ใต้ต้น แต่ว่าป้าออกแล้วป้าบอกว่า หลังคาเต็นท์หมดเลย มันไม่มีใบจริงๆนะเนี่ยทุกคน ลูกที่หล่นลงมามันเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนมีเปลือกมีกลีบด้วย ถ้าเกิดลองกินไปนะ มีหวัง ซีแงแก่แน่นอน แต่สีมันสวยนะ มันเป็นแบบเหลืองกับเขียวตัดกันอะสลับกันเลย เนี่ยทุกคนเราคาใจเรามาแกะดูกันดีกว่า ว่ามัน เป็นยังไง อ่ะกลีบที่หนึ่ง กลีบที่หนึ่งออกแล้วนะ กลีบที่สอง กลีบที่สาม กีบที่ โอ๊ย สี่ มันมีทั้งหมดห้ากีบ อุ๊ยแต่มันเอาไม่ออกอะแล้วมันก็เหนียวยืดเลย แมงหวี่ก็ตอมจังเลย เนี่ยแล้วข้างในสุดมันเป็นลูกแบบเนี้ย มีใครรู้บ้าง แกะดูค่อยดูได้แต่งี้เหนียวอะ
นี่นะคะ มางาน บ้านเขาช่วยช่วยงานกันอยู่นะคะ มีงานศพ อันนี้คุณพ่อ
ลูกสาวลูกสาว
สวัสดีค่ะ บรรยากาศบรรยากาศ อันนี้พ่อนัดเอง บรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะ ก็จะช่วยกันทำงานเนาะ เวลามีงานบุญงานศพงานอะไร เหมือนเวลาไปบ้านน้องปูอ่ะ ไปบ้านน้องปูก็จะไปช่วยงานเหมือนกัน ดูดิฝรั่งตัวดำมากเลย คนเฝ้าบ้าน ให้นั่งเฝ้าบ้านเฉย ดูหน่อย ตอนแรกยังว่าบ้านหลังตรงที่มีกำแพงนั่นบ้านใคร
ประมาณ ชื่อจานัน อยู่ในตู้เย็นนะซื้อให้
ในตู้เย็น ซื้อมาแล้ว วันนี้มาเยี่ยมป๊าป๊า เขียวกับส้มบ้าน นี่ฮะวิวพระอาทิตย์ตกสวยมาก ว่างๆก็มาเที่ยวเล่นได้นะ
ได้
ได้ถ้าไม่หลงอ่ะ นัดกลับรถสองรอบเอง เราก็เสร็จจากการมาเยี่ยมป๊าป๊าแล้วนะคะ เอาของเอารองเท้ามาให้เรียบร้อย แต่ปรากฏว่าเพื่อนภูกี้ไปถึงเขาค้อแล้วเรายังอยู่พิษณุโลกอยู่ <laughs> ไป เดี๋ยวซิ่งไป ซิ่งก็ไม่นานมาก ถ้าไม่หลงนะ ไม่หลงเหมือนขาเข้าอ่ะ หรือไปนั่งบอกมนว่านั่งเล่นรอที่ครัวเขาค้อเลยก็ได้ ทิวเขากำลังแบบว่าล้อกับเขาเรียกอะไรพระ ไม่ใช่นภาสีชมพูเขาเรียกอะไรนภามาจากอะไรนะ อยู่ๆก็ลืมนภาเรียกว่าอะไรท้องฟ้า เออเป็นสีชมพูเพราะว่าพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ที่เขาค้อก็ อากาศน่าจะเย็นๆนะ ไม่ร้อน
ฟ้าเป็นสีพาสเทลมาก แต่เนี่ยในกล้องอะทำไมมันเป็นสีอีกแบบหนึ่งอะแต่คือที่ตาเห็นนะมันออกชมพูออกส้มออก ผสมผสมแต่ในไอเนี้ยมันออกเหลือง
เอฟ ซี Finally นะคะ วีก็ถึงเขาค้อแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่ครัวเขาค้อ กำลังรอเพื่อนน้องปูอยู่ ใครมาเขาค้ออย่าลืมมาอุดหนุนครัวเขาค้อนะ อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆเลย อร่อยสุดๆ คุณพี่มนต์ก็คือให้คุณพ่อเดินมากลางถนนเลย พ่อเดียว รอบที่แปดของวัน พ่อบอก ไปเลยนั่งเลยโต๊ะไหนนั่งเลย พ่อเชิญในร้านเลยค่ะ เดี๋ยวหนูรอ สวัสดีค่ะ แล้วหลานตัวเล็กอ่ะ อ๋อ ระวังรถเดินข้างในเดินข้างใน สวัสดี เอฟ ซี สิคะ สวัสดี เอฟ ซี หน่อย ระวังรถลูกระวังรถ ไปไปไปเข้าไปกินข้าว รวมญาติ รวมญาติปูนะคะ วันนี้ มาลียิ้มแก้มปีเลยนะจ๊ะ
เจอกันในรอบ สองปี
กี่ปี กี่ปี
สองปีไหม
พูด
ไอเนี้ยที่ปานา
สามคนรวมกันพันปีอายุอ๋อไม่ใช่ล้อเล่น นะคะ รวมกันที่กรุงเทพไม่เจอ เจอกันที่เขาค้อค่ะทุกคน <laughs> มีฝรั่งด้วยอ่ะ พี่ไปกันนะ เพื่อนพี่กลับแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไปใครมาก็คือครัวเขาค้อนะ อร่อย อร่อย อร่อยเด็ด ที่หล่มนะ เราไปกันไหม เราก็ไปนอนบ้านป้าจิ๊บนะไปนอน